จอ Android ตรงรุ่น NISSAN Note นะครับ ลูกค้าเลือกจอขนาด 10 นิ้วนะครับ สเปค 8 Core Snapdragon RAM 4 ROM 64 พร้อมกับกล้องรอบคัน Full HD นะครับ อันนี้มุมมองกล้องด้านหน้านะครับ กล้องด้านหลัง กล้องซ้ายขวานะครับ สังเกตว่าเห็นมุมล้อนะครับ กล้องซ้ายขวาด้านหลังนะครับ กล้องหน้าแบบกว้าง กล้องหลังแบบกว้าง มุมมองขนาบข้างนะครับ มุมมองกล้อง 3 มิติ สวยๆนะครับ ตรงรุ่นเลย มาดูฟังก์ชันนะครับ อันดับแรกเข้าเกียร์ถอยหลัง ขึ้นกล้องเรียบร้อยนะครับ กดไฟพามา ขึ้นกล้องนะครับ ถ้าเราเลี้ยวซ้าย รอดับแป๊บนึงนะ เลี้ยวซ้ายครับ โอเค เลี้ยวขวาครับ ขึ้นกล้องปกติ ทีนี้มาดูนะครับ ฟังก์ชันของจอ Android มีอะไรบ้างนะครับ ปุ่มเดิมนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงใช้งานได้นะครับ ในฟังก์ชัน YouTube Google Map นะครับ Play Store Netflix มีมาให้นะครับ รุ่นนี้หน้าจอ 2K นะครับ คมชัดสูง ประมาณนี้ครับ สีสวยๆเลย สีสันสดใสนะครับ สนใจงานติดตั้งนะครับ สอบถามได้นะครับ ร้าน PPS เทคนิคหาดใหญ่ขอบคุณครับ